ตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ศาลศักดิ์สิทธิ์ ของวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นไม้ตะเคียนไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุมากกว่า300 ปี เขาบอกกันว่านะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย จะมีคนนะครับแม้กระทั่งพระที่อยู่ในวัดปราสาทเองเนี่ยเขาก็จะเห็นมีผู้หญิงแต่งชุดไทยเนี่ยมาเดิน ตอนเช้าๆหรือบางคนที่ เป็นแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะเห็นนะครับว่ามีคนใส่ชุดไทยเนี่ยมาเดินไปเดินมาอยู่ นะครับ ถ้าพูดถึง ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นยุคนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่พุทธคุณอ่อนด้อยอาคมอ่อนแรง นะครับ เกจิอาจารย์นะครับหรือพระเนี่ยหันไปทำในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย ทำให้เครื่องราง ของสายเขมรเนี่ยกลับมา ถามว่าเครื่องรางของสายเขมรที่ เพื่อนๆสายมูถามบ้านมนตามาเนี่ยคืออะไร เครื่องรางสายเขมรเนี่ยเขาเชื่อกันว่า เป็นเครื่องรางอาถรรพ์นะครับที่ อยู่ ของฝั่งเขมรเนี่ย เขาบอกเป็นเครื่องรางที่จะช่วยในเรื่องของ โชคลาภวาสนาบารมี ช่วยในเรื่อง ของ การเรียกโชคเรียกทรัพย์ต่างๆเนี่ยค้าขายดี แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ของเขมรเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่า เขา มีการประจุในเรื่องของคาถาอาคม อีกแบบหนึ่ง บางคนก็จะเรียกคาถาอาคมที่ประจุลงไปในเครื่องรางของขลังหรือมวลสารอาถรรพ์ของเขมรเนี่ยเรียกว่าสายดำสายดำเนี่ยจัดเป็นอวิชชาศาสตร์มืดนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับพุทธคุณ ดังนั้นเนี่ยคนที่มาบูชา วัตถุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยโดยเข้าใจผิดว่าเป็นพุทธคุณเนี่ย มักจะส่งผลให้กับตัวของผู้ครอบครอง ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่แสวงหาของแรงนะครับของ ขลัง หรือของเฮี้ยนเนี่ย ผมถามเลยว่า เป็นของดีหรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ย วัตถุอาถรรพ์ที่มาจากเขมรเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามา นำมาใช้เป็น มวลสารที่สร้าง ในเรื่องของเครื่องรางของขลัง ตามสถานบางต้องใช้คำว่าบางสถานที่ ดังนั้นเนี่ยถามว่ามันจะส่งผลอะไรกับผู้ครอบครองไหม ถ้า คนที่ชื่นชอบในเรื่องของอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำเนี่ยเขาสามารถบูชาได้ แต่คนที่เป็นพุทธคุณเนี่ยนะครับที่ ชอบในเรื่องพุทธคุณเนี่ย มันจะเหมือนกับขัดแย้งกัน ตรงนี้มันส่งผลกับ เพื่อนๆสายมูที่ ชื่นชอบในเรื่องของแล้วก็บูชาของที่เป็นพุทธคุณ ดังนั้นเนี่ย จึงเป็น เครื่องรางที่ผมบอกเลยว่า ไม่ควรมีนะครับสำหรับคนที่ ชอบสิ่งที่ชอบในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ สิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพุทธคุณตามธรรมชาติเนี่ย มันจะมีเยอะนะครับของโดยเฉพาะของทางบ้านมุนตาเราเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอาทิ นะครับ คดขนุน ไม่ว่าจะเป็นคดขนุนตายพายก็ดีคดขนุนทองแดงก็ดี นะครับหรือจะเป็นพญางิ้วดำที่เป็น ไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เกิดจากฟ้าผ่าลงมานะครับหรือว่าตะกรุดขนุนเถาวัลย์หลง แม้กระทั่งแร่เขาอึมครึมเองก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์ หรือของทนสิทธิ์ โบราณก็เชื่อว่าเป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีฤทธิ์ของเทพเทวาคุ้มครองได้รับการประจุพลัง ธรรมชาติซึ่งมีพลังในเรื่องของพุทธคุณ คำว่าพุทธคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีสองแบบนะครับ สำหรับเพื่อนๆสายมูโดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนสายมูที่ เข้ามารับชมใหม่เนี่ยพุทธคุณเนี่ย แบบแรกคือเป็นของทนสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากเกจิอาจารย์เสกเป่าเข้าไป ดังนั้นเนี่ย ความขลังของพุทธคุณเนี่ย ก็ ถ้าเป็นของธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีของขลังอยู่ในเป็นความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว นะครับ แม้ไม่ต้องปลุกเสกก็มีในเรื่องของพุทธคุณที่เข้มแข็ง แต่อีกแบบหนึ่งที่เกิดจากพุทธคุณที่เกิดจากการเสกเป่าหรือการประจุอาคมของเกจิอาจารย์เนี่ย ตรงนี้ต้องระวัง ถ้าคนดีเขาก็จะบรรจุสิ่งดีๆลงไปในพุทธคุณที่เขาจะสร้าง แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยได้คนไม่ดีเขาก็บรรจุสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยลงไปตรงนี้ตรงตัว นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะฝากเพื่อนๆสายมูที่มองหาสิ่งเสริมที่เป็นพุทธคุณเนี่ย ผมแนะนำนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเองเนี่ย ให้นำของที่เป็นธรรมชาติที่มีพุทธคุณหรือที่เขาเรียกว่าของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครองเนี่ยลองเปิดใจแล้วนำสิ่งเหล่านี้ มาบูชานะครับ ผมเชื่อเลยว่า จะช่วยเสริม ให้เพื่อนๆสายมูเนี่ยพบแต่สิ่งดีๆและที่สำคัญเนี่ย เราไม่ต้องพบเจอในเรื่องของมวลสารอาถรรพ์มวลสารที่มาจากเขมร ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นการป้องกันนะครับ อีกระดับหนึ่งที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยว่าเครื่องรางของขลังที่เรา มาบูชาเนี่ย เขามีมวลสารที่ทำมาจากอะไร อันนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆสายมูนะครับ ให้ลองพิจารณาสิ่งเหล่านี้ที่ผมได้พูดลงมาในคลิปเนี่ย ก่อนที่จะมีการบูชาในเรื่องของสิ่งเสริม และที่สำคัญเนี่ยขอให้เลือกจากสถานที่ที่เราเชื่อถือได้เท่านั้น